คุณผู้ฟังเคยไหมครับ ตอนเช้าวันจันทร์รีบๆ วิ่งเข้าร้านสะดวกซื้อเพื่อหาอะไรมาเติมท้องก่อนไปทำงาน แล้วมือก็เอื้อมไปหยิบขนมปังแผ่นธรรมดาสีขาวนุ่มที่คุ้นเคย บางทีก็ลังเล แล้วมองไปที่อีกกองที่สีน้ำตาลเข้มกว่า ขนมปังโฮลวีต เราเห็นมันวางคู่กันมาตลอด โฮลวีตดูเหมือนทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพกว่าเสมอ แต่เคยสงสัยไหมครับว่า ความแตกต่างจริงๆ ระหว่างสองอย่างนี้มันคืออะไรกันแน่ และที่สำคัญกว่านั้น มันส่งผลต่อสุขภาพของเราต่างกันจริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นเพียงแค่กระแส ในวันนี้เรื่องไม่รู้รอบตัว จะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกศึกแห่งศักดิ์ศรีบนโต๊ะอาหารเช้า ระหว่างขนมปังโฮลวีตและขนมปังขาว เราจะไปแกะรอยกระบวนการผลิตตั้งแต่เมล็ดข้าวสาลี ว่าทำไมการขัดสีถึงเปลี่ยนชะตากรรมของสารอาหารไปอย่างสิ้นเชิง ทำไมขนมปังชนิดหนึ่งถึงทำให้คุณอิ่มนาน แต่อีกชนิดกลับกระตุ้นให้คุณหิวเร็วขึ้นจนหยุดกินไม่ได้ และที่สำคัญที่สุด เราจะมาเปิดโปงความลับบนฉลากข้างถุง ที่อาจทำให้คุณต้องร้องอ๋อด้วยความตกใจ ถ้าคุณเป็นคนที่รักการทานแป้ง หรือกำลังดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุในบ้าน ตอนนี้จะเปลี่ยนมุมมองในการเลือกขนมปังของคุณไปตลอดกาลครับ พร้อมแล้วนะครับ ตามผมมาสำรวจความจริงของเจ้าก้อนแป้งเหล่านี้กันเลย หัวข้อที่ 1 จุดเริ่มต้นที่เหมือนกัน แต่ปลายทางที่แตกต่าง คุณผู้ฟังครับ ก่อนที่เราจะตัดสินว่าใครดีกว่าใคร เราต้องย้อนกลับไปดูที่ต้นกำเนิดของพวกมันก่อน นั่นคือเมล็ดข้าวสาลีครับ ตามธรรมชาติแล้ว เมล็ดข้าวสาลี1เมล็ด เปรียบเสมือนขุมทรัพย์ทางโภชนาการที่ประกอบไปด้วย 3 ส่วนสำคัญ ส่วนแรกคือรำข้าวหรือเปลือกนอกที่แข็งแรง ซึ่งอุดมไปด้วยไฟเบอร์และวิตามินบี ส่วนที่ 2 คือจมูกข้าว ซึ่งเป็นส่วนที่จะงอกเป็นต้นใหม่ ส่วนนี้เปรียบเสมือนหัวใจที่มีไขมันดีและสารต้านอนุมูลอิสระซ่อนอยู่ และส่วนสุดท้ายคือเนื้อแป้งหรือเอนโดสเปิร์ม ซึ่งมีหน้าที่เก็บสะสมพลังงานในรูปแบบคาร์โบไฮเดรตและโปรตีน ทีนี้ความแตกต่างมันเกิดขึ้นตรงนี้ครับ ขนมปังโฮลวีตหรือโฮลวีตตามชื่อเลยครับ คือการนำทั้งเมล็ดมาบดรวมกันโดยไม่ทิ้งส่วนใดไปเลย คุณจึงได้รับทั้งรำข้าว จมูกข้าว และเนื้อแป้งครบถ้วน แต่ในขณะที่ขนมปังขาวนั้น ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการขัดสี ซึ่งเป็นการสลัดเอารำข้าวและจมูกข้าวทิ้งไป เหลือไว้เพียงแค่เนื้อแป้งสีขาวนวลเท่านั้น ผลลัพธ์ที่ได้คือ ขนมปังขาวจะมีเนื้อสัมผัสที่นุ่มเนียน ฟู และเก็บรักษาได้นานกว่า เพราะไม่มีไขมันจากจมูกข้าวที่อาจทำให้เหม็นหืนง่าย แต่สิ่งที่แลกมาคือ การสูญเสียสารอาหารสำคัญไปกว่า 50-80% เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์ วิตามิน หรือแร่ธาตุต่างๆ หายไปพร้อมกับเปลือกที่ถูกขัดออกนั่นเองครับ หัวข้อที่ 2 กลไกในร่างกายเมื่อแป้งเข้าสู่กระแสเลือด เอาละครับ เมื่อเราเห็นภาพกระบวนการผลิตแล้ว ลองมาดูกันว่าเมื่อเราทานเข้าไป ร่างกายของเราตอบสนองต่างกันอย่างไร สมมุติว่าเช้านี้คุณทานขนมปังขาว2แผ่น เนื่องจากมันเหลือแค่แป้งขัดขาวที่แทบไม่มีกากใยมาขวางกั้น ร่างกายของเราจะสามารถย่อยและเปลี่ยนแป้งเหล่านี้ให้เป็นน้ำตาลกลูโคสได้อย่างรวดเร็วมาก เปรียบเสมือนรถสปอร์ตที่เหยียบคันเร่งมิดไมล์เข้าสู่กระแสเลือด สิ่งนี้ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือที่เราเรียกว่า spike ตับอ่อนของคุณก็จะตกใจ และรีบหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมาจำนวนมากเพื่อจัดการกับน้ำตาลเหล่านั้น ผลที่ตามมาคือ น้ำตาลจะลดฮวบลงอย่างรวดเร็วทำให้คุณรู้สึกหิวอีกครั้ง หงุดหงิด หรืออยากของหวานเพิ่มทั้งที่เพิ่งกินไปไม่นาน แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นขนมปังโฮลวีต ไฟเบอร์หรือใยอาหารที่อยู่ในรำข้าว จะทำหน้าที่เหมือนลูกระนาดบนถนนครับ มันจะคอยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดให้เป็นไปอย่างช้าๆ และสม่ำเสมอ ระดับน้ำตาลของคุณจะไม่พุ่งสูงปรี๊ด และคุณจะรู้สึกอิ่มท้องได้นานกว่ามาก นี่คือเหตุผลว่าทำไมงานวิจัยทางระบาดวิทยาจำนวนมาก ถึงยืนยันตรงกันว่า การทานโฮลวีตช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานประเภทที่ 2 และโรคหัวใจได้ดีกว่าขนมปังขาวอย่างเห็นได้ชัด หัวข้อที่ 3 กับดักสีน้ำตาลและความเข้าใจผิดที่ต้องระวัง มาถึงจุดนี้หลายท่านอาจจะกำลังคิดว่า โอเค งั้นฉันแค่หยิบถุงขนมปังที่เป็นสีน้ำตาลก็ปลอดภัยแล้วใช่ไหม คำตอบคือ ไม่เสมอไปครับ และนี่คือหลุมพรางที่ผู้บริโภคตกกันบ่อยที่สุด ในท้องตลาดมีขนมปังจำนวนมากที่ดูภายนอกเป็นสีน้ำตาล ดูเหมือนโฮลวีตเพื่อสุขภาพ แต่แท้จริงแล้วมันคือขนมปังขาวที่ถูกแต่งหน้าทาปาก ด้วยการเติมสีคาราเมล หรือกากน้ำตาล หรือโมลาเซส ลงไปเพื่อให้ได้สีที่ดูเข้มข้นน่าทาน แต่เนื้อในจริงๆ ก็ยังคงเป็นแป้งขัดขาวที่ขาดสารอาหารเหมือนเดิม หรือบางครั้งหน้าซองเขียนว่า wheat bread หรือขนมปังข้าวสาลี ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่คำว่าข้าวสาลีเฉยๆ ไม่ได้แปลว่าเต็มเมล็ดหรือ whole grain มันอาจจะเป็นแป้งสาลีขัดขาว 90%แล้วผสมรำข้าวลงไปแค่นิดเดียว เพื่อให้มีจุดๆสีน้ำตาลหลอกตาเรา ดังนั้นกฎเหล็กในการเลือกซื้อคือ อย่าเชื่อแค่สีที่ตาเห็นครับ ต้องพลิกซองดูฉลากส่วนประกอบ แล้วมองหาคำว่าโฮลวีต 100%หรือธัญพืชเต็มเมล็ด และที่สำคัญควรจะอยู่เป็นลำดับแรกของรายการส่วนประกอบด้วยครับ หัวข้อที่ 4 ขนมปังขาวคือผู้ร้ายจริงหรือ ฟังมาถึงจุดนี้ขนมปังขาวดูเหมือนจะเป็นผู้ร้ายที่น่ากลัวนะครับ แต่เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ ในบางสถานการณ์ ขนมปังขาวอาจจะเป็นพระเอกก็ได้สำหรับผู้ที่มีปัญหาระบบย่อยอาหารอย่างเช่น โรคลำไส้แปรปรวน หรือผู้ที่เพิ่งฟื้นตัวจากอาการท้องเสีย การทานโฮลวีตที่มีไฟเบอร์สูงๆ อาจจะไปรบกวนลำไส้ทำให้เกิดอาการท้องอืดหรือปวดท้องได้ ในกรณีนี้ ขนมปังขาวที่มีละเอียด ย่อยง่าย และดูดซึมเร็ว จะเป็นมิตรกับลำไส้มากกว่าครับ รวมถึงนักกีฬาที่ต้องการพลังงานเร่งด่วนก่อนหรือหลังการแข่งขัน ขนมปังขาวที่เปลี่ยนเป็นพลังงานได้ทันที ก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่าเช่นกัน แต่สำหรับคนทั่วไปที่ใช้ชีวิตปกติ การบริโภคขนมปังขาวเป็นประจำในปริมาณมาก ย่อมเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะอ้วนลงพุงและระบบเผาผลาญในระยะยาวแน่นอนครับ คุณผู้ฟังครับ จากการเดินทางสำรวจเรื่องราวของขนมปังในวันนี้ เราได้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกนอกของเมล็ดข้าวสาลี เราได้เรียนรู้ว่าการขัดสีเพียงเพื่อความนุ่มลิ้น ได้พรากเอาสารอาหารที่มีค่าที่สุดออกไป และเรายังได้รู้อีกว่า สีน้ำตาลของขนมปังอาจไม่ใช่เครื่องการันตีสุขภาพเสมอไป หากเราไม่อ่านฉลากให้ดี บทเรียนสำคัญที่ผมอยากจะฝากไว้ให้คุณผู้ฟังนำไปปรับใช้มีอยู่ 3 ข้อครับ ข้อแรก คุณภาพสำคัญกว่าแคลอรี่ แม้ขนมปังทั้งสองชนิดจะให้พลังงานใกล้เคียงกัน แต่สิ่งที่ร่างกายได้รับนั้นต่างกันราวฟ้ากับเหว โฮลวีตให้สารอาหารที่ครบถ้วน ในขณะที่ขนมปังขาวให้เพียงพลังงานว่างเปล่า ที่มาพร้อมกับความหิวที่กลับมาเร็วขึ้นครับ ข้อที่ 2 การลงทุนระยะยาว การเลือกทานโฮลวีตไม่ใช่เรื่องของการลดหุ่นเท่านั้น แต่มันคือการป้องกันโรคร้ายในอนาคต ทั้งเบาหวาน โรคหัวใจ และมะเร็งลำไส้ เป็นการดูแลร่างกายในวันที่เรายังแข็งแรงอยู่ครับ และข้อสุดท้าย อย่าให้สีหลอกตา จงเป็นผู้บริโภคที่ชาญฉลาด พลิกดูฉลากทุกครั้ง มองหาคำว่าโฮลวีต 100%หรือธัญพืชเต็มเมล็ด เพื่อให้แน่ใจว่าคุณได้ประโยชน์ที่แท้จริง ไม่ใช่แป้งย้อมสีครับ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ อย่างการเปลี่ยนชนิดขนมปังในมื้อเช้า อาจดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่เมื่อทำสะสมกันทุกวัน มันคือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ของสุขภาพคุณและคนที่คุณรักครับ สำหรับวันนี้ เรื่องไม่รู้รอบตัวต้องขอลาไปก่อนครับ หวังว่าเรื่องราวที่เราได้แบ่งปันกันในวันนี้ จะช่วยให้คุณผู้ฟังเข้าใจโลกรอบตัวได้ดียิ่งขึ้น และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจ เพราะในโลกที่ข้อมูลไหลเวียนอย่างรวดเร็ว การรู้เท่าทันจะทำให้คุณได้เปรียบ และก้าวทันการเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่าผู้อื่นครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณรู้ทันก่อนใคร และไม่พลาดทุกกระแสสำคัญ สวัสดีครับ